อันนี้ปลานิลสามเลยเนาะเริ่มทั้งปลาเค็งหน่อยทั้งเอียนเสียบใส่ไปบางหนึ่งพี่น้องย่างมาบ่ทันที่ใดเอียนมาจัดอีกแล้วน้ำบกเอียนหลายคัก
อืม
<laughs> คำมืดตืดลงแล้วพี่น้องตัวนี้จะว่าตัวเขาใส่แล้วก็ถือแล้วประจังเนาะถอดเนี่ยเถอะอู้อู้อู้โอ้โอ้ my god โอ้ my god นี่ถืออีกแล้วบ่อู้หูปลาเข็งใหญ่เอายกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
โอ้ขึ้นมาแต่ปลาขอ
โอ้ โหยกขึ้นมั้งยกขึ้นมั้งโอ้อันนี้ปลาเข็งใหญ่พี่น้องเอาสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนนี้ดีเด้อพี่น้องวันนี้เฮาสิลงไปยามเบ็ดพี่น้องหลังจากเสียบใบบางเพนนี่จากสิมานจะบ่มานเนาะเฮาเสียบใบซื่อๆดอกพี่น้องบ่เทื่อมันมานมื้อนี้เอาเบ็ดมาใส่เพิ่มอีกสามสิบสามหลังพี่น้องสิมาใส่ไว้ยามเอาปลาดุกมื้อแลงเนาะสิไปเสียบไม้แถวเบื้องนะพุ่นแหละน้ำก็จักบิดทงหน้าหรือบ่ไปกับหมองสลัดสบายดี
สบายดี
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปยามเสียบเนี่ยขี่กระเดือนเด้อพี่น้องสิมานประมาณอันมาอันนี้ซื่อๆหรอกมาเสียบซื่อๆหรอกตอนแรกพุ่นแหละจังสิคือแน่เพราะว่ายามแรกมันสิถือปลาดุก
มันแข็ง
นั่นวะบรรยากาศยามแรงพี่น้องเฮาใส่ในไหนาเนาะเดี๋ยวสิมาเสียบยามกันเนาะจึงไปเสียบเนาะสิไปเสียบหน้าทุ่งนะพี่น้องหน้าแบบสุนทรสิไปเสียบเบือกนะพุ่นแหละอันหอมนี่ก็สิยามก่อนอู้ยกบใหญ่แท้โตนนี่ยามไปทางไหนก่อนวะทางนี้เนาะ
น่าถือว่า
เออทางนี้ก็ได้ยามมึงมึงสุดแล้วโอ้เขินน้ำเบิดแหละพี่น้องเบ็ดเท่าเขินน้ำเบิดแล้วอันน้ำมันบกเนาะอีพ่อป้องน้ำ
น้ำมันถึง
โอ้ยหลังนี่เป็นอย่างเด็กคือมากงจังสิบ่งั้นไปเบิ่งสุรัดมันยังมากินมันงูหรือเอียนอู้ยังมันคือขึ้นมาจังสิบุอีหยังวะคิดว่าเอียงกินมันหรือว่ากบบ่เนาะเออถือเบิ่งสุรัดเอ้าถ่ายเบิ่งเสียบกันหลังนี้สร้างเป็นอิหยังเด็กคือจะขึ้นมาพี่
สายขาดเหรอ
เออ ใส่ไว้แต่เพศพี่น้องตอนแรกยังมายาม ฉันมายามตอนนี้มันก็น่าจะบรรลุแล้ว
จักหมู่จักยามล่ะ
ถ้ายามตอนแรกเนาะพี่น้อง มันมักถือกลางคืนปลานะ ปลาดุก โอ้จนข่วยไปสิ คือว่ากบบ่จักเนาะ
อือ
กบมันถือ โอ้ยมีส่วนน้อยมีแต่เสียบเหงื่อดอกพี่น้องมันน่าจะหลอนส่วนน้อยหลอนเบิดละเพราะว่าเสียบที่กระเดือน ตอนแรกผู้ใดจังสิมาลุ้น สิมานหรือประมาณก็ได้ เดี๋ยวสิมาเยี่ยงแต่หัวค่ำนะก็ได้ว่าอาบน้ำ เยี่ยงเบ็ดเดียวจังสิอาบบัดเดียว
ข้อยเงี่ยงเบ็ดแล้วหั้นแหละจั่งสิอาบ แล้วก็เปียก
แรงฝนตกอยู่จ้ะ
ตก
นะ คือบ่ตีงจากหลังเนาะสุรัต <laughs> ปลาลงเบิดบ่จักพี่น้องลงน้ำหนมแก้มเบิดบ่จัก
อือ
คันลงตี สิใต้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาเสียบเหยื่อก่อนพี่น้อง จังว่ากัน พี่น้องหลังนี่ขึ้นเข่งมาเบิ่งแม่มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆงุ่มเบิ่งก่อน ที่จะถอนกกเข่าแล้วเนี่ย โอ้ย ตัวเอี้ยนนี่ดอก นี่แหละเสียบขี้กระเดือนพี่น้อง มันถือวัตถุแนวเนาะ บ่จักเอี้ยนบ่จัก <laughs> ถือทุกวัตทุกอย่าง อันนี้เอี้ยน เป็นถือร้ายเสียบไปพัดเพชรกิน เอี้ยนหรือว่าปลาไหลพี่น้อง
จำ
บ้านบ่สุกเอิ้นเอี้ยนเด้อ
โอ้อยากตัวนั้นก็ถือตัวนี้แหละบ่จัก
ตัวนั้นก็ย่านเอี้ยนคือกันเนาะ
อือนี่แหละตัวนี้
มันถือเอี้ยนนะมันหมักหมนแล้วพี่น้องเอี้ยนมัน
เบิ่งแผนเบิ่งค่ะ
มันแห้ง
มันมีจักแผล
แค่ไง
แผลตัวมันครบค่ะ
ยังขบ กลืนบ่จักโอ้ เอี้ยนก็ตั้งอย่างเดียวคือมันกินกลืนพี่น้อง มันกลืนหมากเบ็ดปุ๊ ลงไปเลือกปุ๊โอ้ขาดแต่แท้นี่ ยังเอ็นเดียว เอาเบ็ดขั้นใหม่มาใส่เลยซะ หรือว่าปลดได้ปะ เดี๋ยวปลดเอียนก่อนพี่น้อง ก็จะได้ใช่ไหม ใส่เล่นหนึ่งเด้อ เป็นศูนย์จุดห้าดิ เออ ไปพี่น้อง มานมานเยี่ยนนะตัวแหละหลังนั่นก็ถือกัน กินเงียบเนาะ บ่ปากบ่ติงอยู่ อุ้ยหลังนี่ถือปลาอุ้ยหลังนั่นก็ก้ม พี่น้อง โอ้ย ปลาเข็งน้อยโอ้ย ปลาเข็งหน่อยปลาเข็งหน่อย เข็งหน่อยกินหนูหลังน่ะก็ก้งเอียนอยู่ประจักประหยัดเอียนอีกเด้อ เอียนนี่เขาย่านถือเป็นซิป มันน้ำบกเลยเด้มันก็ได้มักถือเอียน เอียนลายเลยพี่น้องหน้าบ่สุกนี่ ปลาเข็งหน่อยก็กิน กินจนสายจังผู้ใดปลาเข็งหน่อยก็ได้ สายจังสายเจียวเบิดผู้ มามาเบื้องหลังนี่อีกพี่น้องโอ้โอ้ย เอียนอีกแล้วนี่ เอียนสองสามหลังเลย โอ้มึงไง หลุดว่ะ บ่แม่นเอียนแต่เป็นปลาหัดหลุด หลุดสั่ง เอ้ย ฝนก็มาอีกแล้วเนาะ ดูรัดเนาะ
อืม
ฝนนี่ดูมากขนาด
ดูตก
ปักเบ็ดจนล่า จนโคตรปักเบ็ด เอียงไปทั้ง
มาละบ่ไหลเลยหมวกเจ้านี่
เนี่ย
จะมาหมวกอย่างตีจัก กะอีหยังเนี่ย ประเทศหยังเนี่ยบ่จัก
รู้หลังน่ะถึงจะเคยหลังน่ะ ประเทศอเมริกาจ้าหมวกอเมริกาได้นี่เด้อ ค่อยเป็นคนอเมริกา
จะบอกเป็นบ่
นี่ห่าวเหล่ากง อินดี้ก็มาบ่อินดี้
หูหลังมันเป็นหยัง
เป็นอะไรอีกอะ อู้หลังนี่ถือกับพี่น้อง ปลาอย่างเด็ด
ตัวน้อยนี่นี่
เบ็ดของบ่ติง โอ้ยปลาอู้โอ้ว้าวตัวน้อยที่เก่า
ว้าวปลานิลปลานิล
ปลานิลพุ่นเด้อมันบ่ค่อยติง อันนี้ปลานิล สามเลยเนาะ เริ่มทั้งปลาเค็งหน่อยทั้งเอียด เสียบเนี่ยอันนี้มันสีจังสีละ ใครกลัวปลาเค็งหน่อยอยู่เนาะปลานิลกันเนาะ นี่มันลายดิ โอ้ยบอลทางอันนั้นปลาคอหลายหลาย เอาเบ็ดไปเสียบอีกก่อน เพื่อมันกินปลา บอนปลาลายนี่มันมากินนะ ปลาดุกเด้อดุกเด้อปลาดุกเด้อ โอ้ยจะได้ปลาดุก ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງ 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 ມາมาเร็ว โอ้ขอถ่ายอันนี้ตัวมันอันนี้ พี่น้องหลังนี่หลังนี่ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆปลายังเด้อ โอ้ตัวใหญ่เด้อ อุ้ยหามเอ้ย
โอ้ย
<laughs> โอ้เห็นว่าจังสี่ก็อย่าประมาทมันแม่พี่น้องเอ้ยกำลังว่าจะเป็นปลาดุกเบิ่งหนึ่งนี่เบิ่งว่ามันเอ็นอันนั้นมัน อันนี้ปลา ปลามาสุกเอ็นปลาปาก หรือว่าฝั่งไทยน่าจะเอ็นปลาตะเพียนบ่ ปลาขาวซะ ปีกมันเป็นมันได้นี่อร่อยเป็นอร่อย เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ขาดเนาะ สี่โตเลยจ้าพี่น้องเอ้ย ก็ได้มานอยู่เด้อ ใครกว่า ใครกว่านอนอยู่เพื่อนอยู่พี่น้อง คิดว่ามันสิบ่มีปลาเนาะมาลองใส่เบิ่งเมื่อวานนี่ก็เลยแบบ ถือกเนาะสุรัต โอคิดว่ามันสิถือก็ได้ใส่เลย วันนี้สิได้ใส่เพิ่นสุปีแล้วบัดนี้ เวลาน้ำขึ้นแนวนี้ให้หน้าข่อย มันเป็นมาน บ่ทันเห็นปลาข้อปลาดุกอยู่พี่น้อง เห็นแต่ปลาหน่อย โอ้เสียจัง น้อยสอง
เขาว่าเขียนบ่ค่อยถือ
เก็บเก็บบ่บ่ใส่หรอกเนาะ
อืม
ลักกี้ลักกี้ลักกี้ ลักกี้ มาแม่มาแม่ มาไปเลยเป็ดเขาเลยพี่น้อง ลักกี้ลักกี้ เบิ้ง บักลักกี้ มาแม่มาแม่ ลักกี้ลักกี้ลักกี้ ลักกี้มาแม่ ใส่มา เปิดอะไรเนี่ย อะไร
เจ้าคือเฮ็ดดูด
แม่ มาเตลีละ โอ้ยจนขอเด็ดกกเข่าบัดว่าพะรุดไปตรึดบาทเดียวจักปลาเงี้ย ใส่ไปบางหนึ่งพี่น้อง ย่างมาบ่ทันที่ใด เอียนมาจัดอีกแล้วน้ำบก เอียนหลายขัก เอาของมาดู เออเออ โอ้ยกืนนี่บ่จักโอ้โห แย่แล้วบัดนี้เอียนเป็นนี่ หาวิธี
เฮงย้านซ้ำ
มันมันมันมื่นหลายเว้ย ทิมเบ็ดเด้อเนี่ยอันนี้คันเอียนเป็น ตัดหมากเบ็ดแท้ๆ ขอ how to ปลดเอียนเป็นนะพี่น้อง ลื่นก็พอลื่น ลื่นยัง เด้เด้เด้ แย่แล้วแย่แล้ว โอ้แห้งเป็นแห้งจ้ะ
เอี่ยมเลยบ่
อืม มันแห้งเลย โอ้ มันสิหลุดแต่นี่อยู่ดีๆไหม มันแห้งปล่อยน้ำเมือกออกไปโอ้ โอ้เบ็ดขอได้สุด มุน น้องวันนี้เขามาใส่อยู่หน้าข้าเจ้าเนาะคือหน้าเอือเล่ สิมานอยู่บ่ตอนยังหน่อยบ่ซุกเคยมาใส่กับไอ้ดอนเนาะแต่ก็เอือบ้านตะกี้ ใส่แถวนี้แหละคือกันแต่อันปลาดุกหลายหลาย มื้อนี้มาลืม ลืมขึ้นความหลังนี่ข้างหน้าตัวเก่านี่แหละข้างหน้ายังคือเก่าอยู่เนาะ แถวนี้แหละ ฝนกระตกเงียบๆเงียบอันนี้เขาหน้าบ้านแล้ว ได้อีติ ใส่ที่ที่เอาเบ็ดมันหลาย เล็กหน่อยมาใส่ห้องกัน ผู้ใดสิใส่ไปเบื้องนะหอดพูนหอดแถวหน้าสาวตีผู้ใดพี่น้องเอ้ยใส่เบิดหล่อเบิดให้มันทั่ว แต่สิเมื่อยคักเนาะตอนเสียบเหยื่อเนาะ <laughs> เลาะเสียบเหยื่อจนเมื่อยแล้ว โอ้หักเป็นตาถือกว่าหน้าบาซุกอีกพี่น้องเอ้ย เป็นตาแบบปลาดุก เพราะว่าน้ำมันถ่วมบ่ทันวิทย์นะ เป็นตะมานอยู่ได้ ปลาดุกมันสิมามันสิหากิน มาดุนเบิ่งดุนเบิ่ง อู้ลุงเห็นบ่ ตัวละมันใช่ลุง ใช่ลุงเสียง
อย่าไปซี้มันนะลูก แล้วมือจะกุด
นี่ยังก็ ฮะ
เนี่ย
อย่าไปซี้มันเดี๋ยวมือจะกุด ที่กุดคืออะไรอ่ะมันกุด อู้บอลเนี่ยไปตาเนาะ ไปคือปลาดุกเนาะ โอ้ ได้อีกแล้ว อืม โอ้มองมันใส่จังซั่นเขาก็ใส่แบบนี้ก็ได้ สิบด ยามเบ็ดเขาบ่มีแล้วนี่ เดี๋ยวใส่เลาะเบิดแต่แถว เลาะอันเบิดแต่แถวข้างหน้าตัวนี้ใส่มันตัวลง แต่พี่น้องเดี๋ยวเขาเดียวปลาถือก็มันเลย อันนี้ปลาข้อเนาะ ปลาข้อนี่มันจำถือเวทเท่ามังเสานี่เนาะ ไปเขาจะไปใส่เบื้องนะคือเก้า ใส่ตามสันคันนา เรียบร้อยพี่น้อง คันหน้าบกกะ มืออื่นพอดีเห็นคันหน้าเนาะแถวนี้ เฮาก็สิเงี่ยงจนเลิกพุ่นแหละตอนแรกสิมายามอีกทีหนึ่ง
สามสองโมง
มันก็สิฝ่าถอกหยัง เดี๋ยวมันก็ตกลงน้ำคือเก่า อู้ หลังนี่เฮ้ย อะไรตอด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 ตุบตับตุบตับอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ปลาเข็งน้อยแน่เลยเนี่ย อาจจะปลาเข็งหน่อย เมื่อกี้นี่มันดึงตับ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 เลย ยามไหนเด้ เวทที่เอาใส่ก็จะไปฝุ่น แต่ไปฝุ่น แล้วก็มาพี่กลับไปหน้าเขาคืน พี่น้องเอ้ย นี่แถวนี้ได้เป็นตาขักไปเลย เพราะว่าน้ำอุตุอุตุหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็มีข้าวหน้าวาน โอ้มีหอดกบ อู้ เข่งแต่ซ้ายนี่กระปูแต่แท้นี่ กระปูแต่แท้นี่สิเห็ดเพิ่นนี่ หลังนี่ ใส่ที่ที่กันนะ อู้ อู้ หลังนี่ดีนเฮ้ย อู้ กินน่ะบ่จักนี่ โอ้ยเอามาก่อนโอ้ยถือแบบดีอยู่นี่ นี่ โอ้อีดีโซลัด โอ้กินไว้ขนาดเอ้า เอามาปลด <laughs> สิปลดก่อน เอาที่ไหนนะเดี๋ยวว่าตัวปลดก็ได้เอาปลดมั้ง ปลาเค็งปลดได้อยู่หรอก ปลดมั้งปลดให้พี่น้องเบิ่ง จับขึ้นมาเอาปลาเค็งมาตรงใส่คุมันจังสิบ่รุดอู้ตัวใหญ่อยู่เด้อ เออ เออแล้วก็ปลดบัดนี้ ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็งน้อย กินไว้คัก โอ้ยปลดเป็นอยู่พอดี <laughs> เออเป็นอยู่ทีมอาหารเออ เสียบอีกไสเนี่ยมันยังนี่อยู่บ่ เออเกี่ยวเกี่ยวตัวเก่าหั่นแหละเกี่ยวอีก ยังดีอยู่ เออ
โอ้ย
ใส่เป็นอยู่บ่เด้สุรัต
เขาใส่เวทตัวเป็นจะได้นี่
อีดีฮะ เอามาสะอาดสิเสียบเองมั้ย <laughs> สิปีนหรือสิหลอน <laughs> คำมืด ตืดลงแล้วพี่น้อง ที่นี่จะว่าตัวเขาใส่แล้วก็ถือกับจังเนาะ เอาเปิดฟ้าจับปลาเค็งใส่ จับปลาเค็งใส่ของไปเอาปลาที่มันถือก่อน รวมทั้งหมดที่เฮาได้มื้อนี้เอ้ยยังบ่ทันรวมที่ยังสิไปเอาอีกอยู่เนาะตัวหนึ่งเนาะ โอ้จับจังซั่นจับดีๆเออ
ห่วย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 
จะไปจับสันมันจะได้เป็นบาบ่โอ้ย
เออ
กำมันโลดเออตอนกำไปเชียงลูบมันนะมันลงลูบให้สันมันตัวลง มันก็บ่ปักละ ปะพี่น้องไปเอาปลา ปลาถือกี่พูนพุ่นแหละอยู่เทียงตัวนะ แถวนี้ก็จักว่า กินน้ำกับบ่จักนอ อะไรไหมจักโตนี่ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ได้เนาะ สุหลาด โอ้ยบ่ทนแต่สิเสียบเนี่ยพี่น้องมื้อแลง สิกินข้าวมาอิ่มๆแล้วก็เลาะเสียบเนี่ยเบิดคืนนะมื้อแลงนะ มาลุ้นกันว่าหน้าเฮาทงนี้กับหน้า เอเด้ผู้ใดสิถือก่อนกันเนาะ ตอนแรกหุผล คัก อุ้ย ปลาอู้ตัวใหญ่คักตัวใหญ่คักตัวนี้ อู้ คือถอดยากแท้ อู้อู้ อู้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยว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 ป้าพี่น้องตัวซ้ำแขน อู้คักเนาะสุรัตเนาะ อันนี้ขนาดว่าเหยื่ออันนี้แล้วนี่ ป้าพี่น้องเอ้ยแต่อีกคิดว่าบ่ถือซ้ำย่างมาจนตื่นมันดีดมึงหนึ่งนี่อันนี้พยายามกลับเด้อพี่น้องอันนี้เขาเสียไปแล้วเขายามกลับ ปลาคอใหญ่เอ้ย ขนาดบ่ได้เสียบกับปูเด้อนี่ ปลาคอตัวใหญ่มันเนาะ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้ เด้อโอ้ กำลังถือเลยนี่คันเฮาพยายามตอนแรกนี่เฮาพยายามกลับนี่รุดได้พี่น้องปลาคอระดับนี้เนาะ เพราะว่า ตั้งแต่กับหมากเบ็ดว่าอู้ อู้ ตัวใหญ่เว้ย ม่วนเด้อแนวนี้ กินดีคักขนาด คิดว่ามันสิอันโตบ่ใหญ่แต่อีก โตบ่ใหญ่เซ้ย เก็บเนี่ยไว้คือเก่าโอ้ ขนาดกำลังค่ำยังซ้ำนี่เนาะสุรัตน์เนาะ ตอนแรกสิบ่มานบ่เว้ย ตั้งนี่ตั้งอยู่นี่เนาะ เด้อมาเด้อลูกเด้อ มา ไปเอาหลังนะพี่น้อง
นี่ได้ดังนี่
ใส่
ถือบ่
ถือสบโอ้ยติดอีกแล้วเฮ้ย อู้ มันเกิน มันเกินอ่ะด็อกเตอร์ โอ้ ติดขึ้นเถอะ น่ะเริ่มเบิดไปเฮ้ย ล้างที่สิเบิดก่อนบ่จัง โอ้ขับเว้ย
เด็กอีหยัง
เสียงเฮลิคอปเตอร์ อู้ถึกเลยบ่หัน ยามเลยยามเลย
เป็นตัวน้อย
โอ้โหปลาเข็งปลดเอาปลดเอา โอ้ เอามาปลดใส่นี่ มานคักเนาะพี่น้อง มีสายรายงานมาว่าเบ็ดเฮาถือว่าสั่น เสียไหมเด้อเสียไปวันเก่าเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง สายรายงานมาว่าเบ็ดไอ้ซุกถือไอ้ซุกว่าสั่น อยู่ทางอันให้ไปเถียง น่าจะเป็นขั้นนะเนาะ ว้าวขั้นนี้เขามาใส่อยู่ในนี่ ให้นี่กับมานอยู่ได้ด่ะใส่ คือเบิ้นติงเฮ้ย รุดแล้วบ่จัก โอ้ยหลุดแล้ว โอ้ย สุรัตเอ้ยหลุดซ้ำ เอาเหยื่อมาเสียบในสุรัต โอ้ยหมอน่ะกะ เว้าขึ้นในเฮาแน่เนาะ <laughs> ใส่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  หลังใดมันถือ โอ้ยเสียบเหยื่อบ่ทันแล้วพี่น้อง คือมันกินดีคักแท้ มื้อนี้โอ้ ใส่ใส่ใส่ ก็แล้วว่าถือไว้จักกะเหรอ คือตั้งเสียบเหยื่อบางหนึ่งเนี่ย ถืออีกแล้วบ่ อู้หูปลาเข็งใหญ่เอายกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมา
โอ้ขึ้นมาแต่ปลาขอ้
โอ โหยกขึ้นเบิ่งยกขึ้นเบิ่ง โอ้อันนี้ปลาเข็งใหญ่พี่น้องอ่ะปลดปลดปลด ปลาเข็งกินดีขนาดน้ำลดเนาะพี่น้อง กินเอากินเอา ตอกโป่งเลยพี่น้อง เอ้ยปลดเป็นอยู่บ่
โอ้กินคืน
กินบ่
รถบ่เป็นเนอะ
เอามาอ้ายปลดเองมา ปลาเค็งนี่มันมีสันอยู่ได้พี่น้องคันเอาบ่เป็นนี่มันก็แทงคือกันเด้อ อู้แขวแหลมขนาดจนอันนี้ จนอันนี้สิขาดโอ้ บ่ทนเด้อสายอันนี้ขาดได้ น่ะ ปลาเค็งกัดก็ขาด โอ้ย ปลาเค็งตัวนี้มีหมากเบ็ดเด้อ ซื้อซอยกันนะ
เสียบแล้ว
เสียบหรอ โอเค มาเด้อ ดีดดีดเอาปลาพี่น้อง โอ้ยเบ็ดขวขาดหลายหลังอันนี้ขวดจะไปซื้อซ้ายเอ็นมาหยักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่น ถามแล้วฟังนะเอาซื้อหมากเบ็ดกับซ้ายเอ็นมา มื้อนี้เฮาขนาดมาใส่ได้นี่พี่น้อง มาใส่ได้มานเติบเนาะ
จักโต
หนึ่งนับถึงสองนับถึงเอ็นก็สองสี่หก แปดโตแปดโตเลยพี่น้อง
อ่าตีถูก
มาเนาะ ไป เอาเบ็ดขาดตัวนั้นตัวถิ่มอยู่ใส่ ลืมอยู่หันบ่ ยังไม่แรงจะเอามา โอ้ ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งเสือมือแรกมายามไม่ไหวได้สัน ก็สาแมนอันรุดเบิร์ดพี่น้อง อุ้ยหลังน่ะก็ถือแล้วฮะ ฟูฟูมันติงอยู่ฮะ ยางไว้สุรัตยางไว้ แล่นแล่นแล่น หลังน่ะก็ถือแล้วหัน มันดิ่นอยู่
ขนาดละ
อุ้ยถืออีหลี
ย่างกลับ
ถืออีหลีหรือถืออีเหลนเนาะหรือปลาผอกซื่อๆปลามันบอนหรือเปล่า
ถืออีดี ถืออีดี
หลังนี่เด้
บ่ถือ
ซ้ายมันไปใส่
ไม่ได้ใส่
อุ้ยร้อนร้อนเสียบเสียบ เสียบดูย่ามาเบิ่งเอง ปลาบอน ปลาบอนสุรัตปลาบอน ปลามันบอนเฉยๆนะ ปลามันบอน มันไม่ได้กิน ปะพี่น้อง การยามเบ็ดของเราไปใส่เบ็ดเสียบใบมือนี่ก็ มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมือแรงสิพามายามพี่น้องอย่าลืมถ่าติดตามเบิ่งเลยว่าสิมานหรือบ่มานเนาะ เฮาใส่เบ็ดมือที่สองแหละ แต่มันถือจังสีเฮาก็ม่วนพี่น้องพอใส่ได้ ถ้ามันบ่ถือนี่มันก็เมื่อยขี้คร้าน <laughs> แต่ว่าคันถือแนวนี้ก็โอเคเนาะม่วน ใส่ซุมือกันยังได้ ปะสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสุขนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย